せーの。เด็กหญิง นิยาย
อย่าเพิ่งกดข้าม แวะกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ กดนะคะ กดหรือยัง กดให้หน่อยนะ
บุปผาซ่อนพิษ บทที่หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด ในวันที่เขาขอแต่งงาน เจ้ารู้ไหมว่าวิหกเพลิงตัวนั้นพูดว่าอะไร นางพูดว่าอะไร นางบอกว่าจะรักและปกป้องชายผู้นั้นไปจนกว่าวิญญาณสุดท้ายจะแตกดับ ดังนั้นต่อให้ลงนรกหรือขึ้นสวรรค์ เขาเองก็ต้องรักและปกป้องนาง จะทิ้งนางไม่ได้เด็ดขาด
เสียงเนี่ยเถียนชิงแฝงแววอำมหิตเล็กน้อย เมื่อพูดถึงเรื่องนี้ เขายังจำน้ำเสียงเอาแต่ใจและยึดติดของนาง ตอนที่เร่งเร้าให้สาบานได้ เขารู้ว่าไม่ใช่ว่านางเห็นแก่ตัว แต่เพราะนางรักเขามาก จนไม่ต้องการพรากจาก
พวกเขาคิดจะออกจากสำนักและเร้นกายพเนจรไปด้วยกันในสามพันโลก แต่ก่อนจะได้ลงมือ นางกลับถูกบังคับให้ตาย เพราะความอิจฉาริษยา พวกศิษย์เผ่าสวรรค์ล้อมปราบนาง ตอนที่เขาไม่อยู่ บังคับให้นางมอบเทียนหัวหลิงจริง ที่หลอมรวมกับวิญญาณนางไปแล้ว อีกทั้งยังกุข่าวว่านางเป็นปีศาจร้าย หลอกล่อยั่วยวนอาจารย์ สร้างความชอบธรรมในการฆ่าคนชิงของ ตอนที่รู้ข่าว เขาจึงรู้สึกชิงชังสรรพชีวิตเหล่านั้นเป็นครั้งแรก เป็นครั้งแรกที่เขาต้องการทำลายล้างทุกสรรพสิ่ง หากว่าไม่มีเสี้ยววิญญาณสุดท้ายของนาง ที่เขาเก็บรักษาเอาไว้ติดตัว บางทีเขาอาจก่อการเข่นฆ่าครั้งใหญ่ เพื่อแก้แค้นอย่างไม่จบไม่สิ้น
หลิวเจ้าเว่ยรู้สึกถึงความสั่นไหวในอกซ้าย นางลูบมือเขาด้วยความรู้สึกสงสารวูบหนึ่ง
แต่เขาสาบานไว้แล้วว่าจะติดตามปกป้องนาง ไม่ว่าจะลงนรกหรือขึ้นสวรรค์ ดังนั้นเมื่อพวกเทพเซียนส่งเสี้ยววิญญาณของนางมาเผชิญโทษเคราะห์ในโลกมนุษย์ เขาจึงตามมาด้วย แต่เขาใจร้อนเกินไป การใช้ร่างนั้นกระโดดลงมาในวัฏฏะสงสาร ถือเป็นการฝืนกฎสวรรค์ ทำให้เขาถูกผูกเอาไว้ในพันธะ ไร้พลัง ลบเลือนความทรงจำ ไม่มีความรู้สึก จำได้เพียงแค่ว่าจะปกป้องช่วยเหลือนางเท่านั้น แต่นั่นก็ทำให้นางต้องทุกข์ทนทรมานมานับสิบชาติ
เนี่ยเถียนชิงเสียงสั่น ดวงตาแดงเถือก และใกล้จะร้องไห้ หลิวเจ้าเว่ยพลิกตัวไปประคองหน้าเขาไว้ นิทานของท่านช่างโหดร้ายจริงๆ สวรรค์ไม่มีตา พรากคนที่รักกันเช่นนี้ได้อย่างไร นางยิ้มบางๆ พร้อมกับเอ่ยคล้ายว่าไม่ใช่เรื่องที่เกี่ยวข้องกับตนเอง และคนตรงหน้า แต่ถ้าข้าเป็นนกโง่ตัวนั้น ข้าคงรู้สึกดีใจมาก และคงไม่ผิดหวัง ที่เลือกจะเดินทางเป็นหมื่นลี้เพื่อไปพบเขาในปีนั้น เสียงของหญิงสาวบางเบา ราวกับผีเสื้อที่โผบินผ่านไป นางกดจูบพระแผ่วลงบนเปลือกตาของเนี่ยเถียนชิง ก่อนเช็ดหยาดน้ำตาที่ร่วงลงจากหางตาของเขาอย่างนุ่มนวล เนี่ยเถียนชิงมองนางอย่างลึกซึ้ง บาดแผลฝังลึกในใจ ราวกับถูกปัดเป่าออกไปในประโยคเดียว นับตั้งแต่ฟื้นคืนความทรงจำ เขาก็โทษตัวเองเสมอมา เขากลัวว่านางจะเกลียดตนเอง เมื่อค้นพบความจริง ว่าที่นางต้องทนทุกข์ทรมานมาจนถึงตอนนี้นั้น เกี่ยวข้องกับเขา แม้ไม่ใช่คนที่ลงมือผลักนางลงสู่ขุมนรก แต่เพราะเขาไม่รอบคอบ ทำให้นางต้องทนทุกข์สาหัสเช่นนี้ เขาโดดเดี่ยวมานับตั้งแต่เกิด พี่น้องเหมือนคนแปลกหน้า เวลาที่มองมาที่เขา คล้ายว่าเป็นตัวประหลาดที่กำเนิดขึ้นมาผิดที่ผิดเวลา ในสามภพเขาไม่เคยยึดติดอะไรเลย เพราะรู้ว่าสุดท้ายทุกอย่างต้องสูญสลายไป มีเพียงสตรีตรงหน้าเท่านั้น ที่เขาไม่อาจตัดใจได้จริงๆ
พระชายาเป็นอย่างไรบ้าง
อันอ๋องมีสีหน้าค่อนข้างอิดโรย ขณะที่เอ่ยถามพวกบ่าวด้านหน้าเรือนหลิวเจ้าอี้ แพ้ท้องหนักเพคะ แต่ท่านหมอบอกว่าเป็นอาการปกติ เพราะพระชายาร่างกายอ่อนแอกว่าคนทั่วไป เลยทำให้อาการแพ้ท้องดูรุนแรงเพคะ เสี่ยวชิงเอ่ยโกหก เพราะไม่ต้องการให้อันอ๋องสงสัยสภาพของหลิวเจ้าอี้ในยามนี้ อันอ๋องคิดจะก้าวเข้าไปด้านใน แต่ได้ยินเสียงหลิวเจ้าอี้โก่งคออาเจียนก็หยุดเท้า หลายวันมานี้เขาเหนื่อยกับการวิ่งเต้น ขอให้คนช่วยเหลือสกุลหยู จนแทบไม่ได้กลับตำหนัก ด้วยอารมณ์ของเขาจึงไม่พร้อมรับมือกับคนป่วย ชายหนุ่มสูดหายใจลึก แล้วหันหลังกลับ
กำชับหมอให้ดูแลพระชายาให้ดี
เสี่ยวชิงรู้สึกเก้อที่เห็นอันอ๋องหันหลังจากไป โดยไม่คิดเข้าไปดูหลิวเจ้าอี้แม้แต่น้อย นางกลับเข้าไปในห้อง ก็เห็นหลิวช่างอิงช่วยลูบหลังให้หลิวเจ้าอี้อาเจียนอยู่ ท่านอ๋องล่ะ หลิวช่างอิงถาม เพราะคิดว่าอันอ๋องจะเข้ามาด้านใน เสี่ยวชิงสบตานางแล้วส่ายหน้า หลิวเจ้าอี้เห็นท่าทางนั้นก็โกรธจนหน้าแดง นางขย้ำผ้าห่มจนยับย่น คิดจะตะเบงเสียงด่าออกไป แต่กลับผะอืดผะอมขึ้นอีกครา จึงทำได้เพียงก่งคออ้วกไม่หยุด อันอ๋องไปที่เรือนหลานชัยสินเพื่อพัก หญิงสาวฉลาดพอที่จะไม่พูดมากในเวลานี้ นางดูแลให้อันอ๋องเอนหลังนอนบนเตียงอย่างสงบ ก่อนที่นางจะออกมานอกห้อง เพื่อนั่งชงชาเงียบๆ ลี่กุ้ยเฟยถูกกักบริเวณ ข่าวถูกส่งเข้าไปได้ แต่ส่งออกมาไม่ได้ ยามนี้ฮองเฮาควบคุมทั้งวัง ไม่ว่าใครก็ไม่กล้าผีผามลงมือทำอะไร ขณะสถานการณ์ไม่แน่นอน ข่าวล่าสุดจากกรมอาญาบอกว่าฮองเฮาบังคับให้ใช้เครื่องทรมาน เพื่อสืบสวนคนสกุลหยูอย่างรุนแรง อันอ๋องพยายามแก้ไขเรื่องนี้ แต่เพราะทหารรักษาเมืองล้อมกรมอาญาไว้อย่างเข้มงวด เขาไม่มีสิทธิ์แม้แต่จะเข้าไปพบนักโทษด้วยซ้ำ อันอ๋องทำได้แค่ติดต่อกับขุนนางจำนวนมาก เพื่อกดดันกรมอาญาให้ยืดเวลาตัดสินโทษออกไป และคาดหวังว่าฮ่องเต้จะหายประชวรโดยเร็ว เพื่อมาช่วยเขาแก้ไขเรื่องสกุลหยู หลานชัยสินเห็นว่าเหลียวฮองเฮารู้แก่อำนาจ และบ้าคลั่งพอที่จะเล่นงานคนสกุลหยูอย่างไม่ปกปิด แม้ยามนี้จะเริ่มมีขุนนางทัดทาน ยื่นฎีกากล่าวโทษว่าฮองเฮาใช้อำนาจแก้แค้นส่วนตัว นางก็ยังไม่สะทกสะท้าน แต่หลานชัยสินไม่ได้รู้สึกอับจนหนทาง นางคิดว่าเมื่อฮ่องเต้หายประชวรทุกอย่างก็จะถูกแก้ไข กลับกัน ยิ่งฮองเฮาลงมือรุนแรงเท่าไหร่ในช่วงนี้ เมื่อฝ่าบาทหายประชวร นางก็ต้องได้รับกรรมนั้นแน่ ยกเว้นแต่ว่านางจะกล้าลงมืออุกอาจ ถึงขั้นปลงพระชนฝ่าบาท แต่ถ้านางกล้าก็นับเป็นเรื่องดี เพราะอันอ๋องจะได้มีข้ออ้างในการก่อกบฏเพื่อแก้แค้นให้พระบิดา ถึงตอนนั้นก็สามารถตัดหัวคนสกุลเหลียวเสียประจาน แล้วก็ตั้งตนเป็นฮ่องเต้ได้เร็วกว่าที่คิด หลานชัยสินจิบชาไปพร้อมกับการคิดคำนวณ นางไม่มีความรู้สึกสงสารเห็นใจพวกคนสกุลอยู่ แต่ถ้านั่นเป็นฐานที่จะทำให้อันอ๋องเหยียบได้ ไม่ว่าจะตายหรืออยู่ ชีวิตพวกมันก็ควรจะเป็นประโยชน์ พระชายา มีขันทีมาขอเข้าเฝ้าท่านอ๋อง บอกว่ามีเรื่องด่วนเพคะ สาวใช้เข้ามาเตือนนาง หญิงสาวอนุญาตก่อนจะเอ่ย ท่านอ๋องบรรทมอยู่ อะไรก็รายงานข้าแทน หลานชัยสินวางจอกชาแล้วพูด ขันทีผู้นั้นดูลังเลใจ แต่สุดท้ายก็ทูลรายงาน
มีข่าวจากกรมอาญา ฮองเฮาสั่งให้เนรเทศคนสกุลหยูไปชายแดนพะยะค่ะ เจ้าว่าอะไรนะ
อันอ๋องที่ผุดลุกขึ้นเพราะได้ยินว่ามีคนมาเข้าเฝ้าหลุดเสียงตะโกนออกมา
อยู่หูหยินโดนทรมานจนต้องยอมรับผิดเพื่อรักษาชีวิต ยามนี้ฮองเฮา
ขันทีรายงานไม่ทันจบอันอ๋องก็วิ่งออกไปทันทีหลานชัยสินหน้าซีดเผือดรีบไล่ตามเขาไป
ท่านอ๋องท่านอ๋อง สตรีไม่ควรเข้ามายุ่งเกี่ยวกับราชสำนัก ข้าว่าครั้งนี้ฮองเฮาทำเกินไปแล้วอยู่เย่ฟางถือว่าเป็นหนึ่งในสภาขุนนางนับเป็นเสาหลักของแผ่นดินหากเราวางเฉยเรื่องนี้ไม่รู้พรุ่งนี้นางจะสั่งจับพวกเราคนใดคนหนึ่งเข้าคุกหรือไม่ เราควรเข้าเฝ้าฮ่องเต้ให้ฝ่าบาทตัดสินเรื่องนี้ ไม่รู้อาการประชวรของฝ่าบาทเป็นอย่างไรบ้างส่งไม่ออกมาว่าราชการนานถึงเพียงนี้น่ากลัวว่าจะมีข่าวร้าย อย่าพูดจาพล่อยๆ ข้าพูดความจริงทรงไม่ว่าราชการทั้งยังปล่อยให้ฮองเฮาลุแก่อำนาจถึงเพียงนี้บางที่ในวังอาจจะมีเรื่องอะไรที่เรายังไม่รู้ ท่านมหาเสนาบดีเฟิงข้าว่าเรื่องนี้น่าสงสัยอยู่นะ เราควรจะไปขอเข้าเฝ้าให้ได้เห็นฮ่องเต้กับตาหรือไม่ ถามไต่เท้าเนี่ยเถอะเขาเข้าวังทุกวันรู้อาการฮ่องเต้หรือไม่
เนี่ยเถียนชิงนั่งมองคนในสภาขุนนางถกกันไปมาอยู่นานด้วยสีหน้าเคร่งขรึมก่อนที่จะถูกโยนคำถามมาให้ในสภาขุนนางยามนี้มีมหาเสนาบดีสองคนเสนาบดีสองคนส่วนอีกสามคนเป็นรองฝ่ายซ้ายของตำแหน่งจริงที่ว่างเว้นอยู่ทั้งสิ้นเนื่องจากเจินไห่กังถูกปลดอยู่เย่ฟางอยู่ในคุกส่วนราชเลขาธิการป่วยจนทำงานไม่ไหวแต่สภาขุนนางไม่อาจขาดคนทำงานได้ตำแหน่งรองจึงต้องทำงานแทนพวกเขา เนี่ยเถียนชิงวางจอกชาอย่างใจเย็นก่อนเอ่ยตอบผู้อาวุโสที่แก่กว่าเขาทั้งห้อง
ล่าสุดที่เข้าวังฝ่าบาทยังมีพระชนชีพอยู่แต่ยังไม่ฟื้นคืนสติในวังมีทั้งซุนกงกงทั้งหน่วยองครักษ์ลับหากฝ่าบาทสิ้นพระชนพวกเขาไม่มีทางปิดบังเอาไว้แน่ ข้าว่าต่อให้ไปกดดันขอเข้าเฝ้าก็ไม่มีประโยชน์ยกเว้นแต่ว่าฝ่าบาทจะฟื้นคืนสติแล้ว
นี่เป็นวันที่สองหลังจากแต่งงานแต่เขาต้องถูกลากมาเข้าประชุมในห้องทึบกับพวกขุนนางผู้อาวุโสที่นับอายุรวมกันแล้วเก่าแก่กว่าบรรพบุรุษสามรุ่นของเขาเนี่ยเถียนชิงรู้สึกละเหี่ยใจจริงๆ
เป็นเพราะอะไรกันเหตุใดยังไม่ฟื้นขึ้นมาอีกข้าว่าเรื่องนี้ชักไม่ชอบมาพากล ถึงจะได้ยินแบบนี้ แต่ข้าว่าเราควรจะไปเห็นกับตาตัวเอง อีกอย่างควรจะไปเตือนสตรีสกุลเลี้ยว ให้เห็นด้วยว่าสภาขุนนางของเรายังอยู่ แม้แต่ตอนที่แผ่นดินไร้ฮ่องเต้ สภาขุนนางก็ยังทำงานรับใช้แผ่นดินได้ ยังไม่ควรถึงคราวที่สตรีจะยื่นมือมาวุ่นวายเรื่องนี้ การตัดสินโทษสกุลอยู่ไร้เหตุผลเกินไป คนของข้าในกรมอาญาเห็นว่าอยู่เย่ฟางนิ้วแตกทั้งสิบนิ้ว เพราะถูกตอกเข็มทรมานให้รับสารภาพ ใช้อำนาจแก้แค้นส่วนตัวเช่นนี้ ราชสำนักเรายังจะนิ่งเฉยอยู่ได้อีกหรือ มีฎีกากล่าวโทษฮองเฮาส่งมามากขึ้นเรื่อยๆ สภาขุนนางเราจะเฉยอยู่แบบนี้ไม่ได้ แต่เรื่องนี้เราจะพลีพร้ามจัดการไม่ได้ นางเป็นพระมารดาขององค์ชายซี ทั้งยังเป็นฮองเฮาที่ฝ่าบาททรงแต่งตั้ง หากเราทำอะไรเกินเลย อาจจะทำให้ฮ่องเต้ไม่พอพระทัย เนี่ยเถียนชิงยิ้มหยัน ขุนนางต้าถง คล้ายจะรักศักดิ์ศรี มีเกียรติ ผดุงความยุติธรรม แต่สุดท้ายสิ่งที่พวกเขาต้องพิจารณามากที่สุด ก็คือผลกระทบที่ตกกับตัวเอง หากเป็นเรื่องที่ไม่เกี่ยวกับตัวเอง ย่อมสะสางได้ง่ายได้ แต่ถ้าผลจะย้อนกลับมาหาตัว หรือทำให้ตนเสียผลประโยชน์ พวกเขาก็จะลืมตาข้างปิดตาข้าง ชายหนุ่มอายุน้อยที่สุดในห้องนี้ เขานั่งอยู่ที่หัวโต๊ะ ด้วยตำแหน่งของผู้นำสภาขุนนางของราชเลขาธิการ แต่ด้วยอายุเขามักจะเป็นผู้ฟังมากกว่าออกความเห็น เนี่ยเถียนชิงเกือบจะหาว หลังจากฟังตาแก่ทั้งหลายทุ่มเถียงกันตลอดทั้งเช้า บางคนอยากช่วยสกุลอยู่ผดุงความยุติธรรม แต่เมื่อคิดว่ายามนี้ตรากิเลนอยู่ในมือฮองเฮา และนางกล้าทำตัวเช่นนี้ หากเอาตัวเองไปขวาง ตอนที่กระแสน้ำหลาก มีแต่จะถูกซัดจนคว่ำ ผู้คนทั้งหลายจึงละล้าละลัง ไม่กล้าตัดสินใจ และไม่กล้าเป็นผู้นำ ลุกขึ้นมาตัดสินใจก่อน ดังนั้นการปรึกษากันจึงไร้จุดหมาย ซุนกงกงมาถึงห้องบรรทมของฮ่องเต้ ก็ดึงนางกำนัลผู้หนึ่งมาถามเบาๆ ฮองเฮาอยู่ที่ไหน ทรงเสด็จไปที่ตำหนักองค์ชายสี่เจ้าค่ะ นางตอบด้วยความตกใจ ซุนกงกงปล่อยนาง พลางสอดส่องสายตาไปทั่วให้มั่นใจ แล้วหันไปส่งสัญญาณให้คนยกยากับอ่างน้ำต้มยาเข้าไปด้านในห้องบรรทม รีบให้ฝ่าบาทเสวยยาเร็วเข้า
ยานี้เป็นยาที่หมอชราด้านนอกสั่งมาให้ นอกจากยากินแล้วยังมียาสมุนไพรสำหรับเช็ดตัวขับไข้ ซุนกงกงสั่งให้องครักษ์เฝ้าประตู ไม่ให้คนเข้ามารบกวน เขาควบคุมพวกขันทีให้เช็ดพระวรกายฮ่องเต้อย่างถี่ถ้วนและรวดเร็ว เพราะกลัวว่าฮองเฮาจะเสด็จกลับมา พบว่าพวกตนเปลี่ยนยาของฮ่องเต้ ซุนกงกงทำทุกอย่างท่ามกลางความวิตกกังวล กระทั่งเช็ดพระวรกายเรียบร้อย เขาก็เร่งให้พวกขันทีวิ่งออกจากห้องบรรทม ส่วนตนช่วยจัดฉลองพระองค์และแท่นบรรทมให้เข้าที่ไม่ให้มีพิรุธ เปลี่ยนห้องให้กลับมาเงียบสงบ ราวกับไม่มีอะไรเกิดขึ้น เหลียวฮองเฮายืนอยู่เบื้องหน้าโลงศพสีดำที่ตั้งตระหง่านอยู่กลางตำหนักองค์ชาย บ่าวรับใช้ไม่มีใครกล้าเข้ามาขัดจังหวะนางในเวลาเช่นนี้ นางจึงประทับอยู่ในห้องนั้นตามลำพังกับร่างไร้วิญญาณขององค์ชายสี่ที่ยังไม่ถูกทำพิธีอย่างถูกต้อง หญิงสาวยืนเหม่อมองควันธูปที่ลอยขึ้นสูงอยู่นาน ในใจของนางมีแต่ความว่างโหวง ไม่ว่าจะผ่านไปกี่วัน ความเสียใจของการจากลูกก็ไม่ได้ลดน้อยลง และทุกครั้งที่นางก้าวเข้ามาในตำหนักที่แสนวังเวงและชืดชาแห่งนี้ หัวใจที่เหมือนกำลังหมดแรงก็ถูกจุดปะทุด้วยความแค้นข้างใน ความรู้สึกที่โดนหยามหมิ่น ใบหน้าที่ถูกตบจนชาด้วยมือที่มองไม่เห็น เป็นไปไม่ได้เลย ที่นางมองโลงศพลูก แล้วยังจะให้อภัยพวกมัน องค์หญิงใหญ่ออกจากถงเยี่ยนไปแล้วอย่างลับๆ แต่ให้คนปลอมตัวเป็นนาง ใช้ชีวิตอยู่ในตำหนักองค์หญิง เพื่อไม่ให้คนอื่นรู้ เหลียวฮองเฮากล้าลงมือรุนแรงขึ้น เมื่อมั่นใจว่าลูกจะปลอดภัย นางจะเหยียบขยี้ตระกูลอยู่ แล้วต่อด้วยลี่กุ้ยเฟย อันอ๋อง และสุดท้ายก็คือพระสวามีที่แสนเลือดเย็นของตน เหลียวฮองเฮายืนมองโลงศพขององค์ชายสี่เหมือนเช่นทุกวัน มองจนพอใจแล้วถึงหันหลังกลับออกมา ท่านอ๋อง กลับกันก่อนเถิดพะยะค่ะ ขันทีหนุ่มพยายามปลอบอันอ๋องที่คุกเข่าอยู่ด้านหน้าประตูวัง ท่ามกลางสายตาผู้คน
ไม่ วันนี้ข้าจะมาเรียกร้องความยุติธรรม ต้องขอเข้าเฝ้าเสด็จพ่อให้ได้
อันอ๋องกล่าวอย่างแน่วแน่
ในฐานะหลาน หากไม่ทำอะไรสักอย่าง จะไม่เท่ากับอกตัญญูหรือ ยามนี้ตระกูลอยู่ขาดที่พึ่งแล้ว ตัวข้าแม้จะไม่มีอำนาจอะไร แต่หากคุกเข่าขอร้องเสด็จพ่อได้ ข้าก็จะทำ
มหาเสนาบดีเฟิงได้ยินคำนี้พอดี ตอนที่ลงจากรถมา หลังจากเถียงกันอยู่นาน ในที่สุดสภาขุนนางทั้งเจ็ดคน ก็ตัดสินใจว่าจะต้องไปเข้าเฝ้าฮ่องเต้ ให้เห็นกับตาว่ายังมีพระชนชีพอยู่
อันอ๋องมีความกตัญญูรู้คุณ น่าชื่นชม ขออภัยท่านมหาเสนาบดีที่ข้าไม่อาจคารวะ อันอ๋องหันไปมองชายชราแล้วประสานมือพูดขณะที่ยังคุกเข่าอยู่
ไปทูลฮองเฮาว่าเสนาบดีทั้งหลายขอเข้าเฝ้าฝ่าบาท
เนี่ยเถียนชิงไม่สนใจการเล่นงิ้วของอันอ๋อง เขาเดินไปสั่งทหารยามหน้าประตูแล้วยืนรออยู่ที่นั่น อันอ๋องเงยหน้ามองเนี่ยเถียนชิงด้วยสายตาไม่พอใจเล็กน้อย ในขณะที่เขาต้องนั่งคุกเข่าแต่กลับถูกกันไว้ที่หน้าประตู ขุนนางชั้นต่ำผู้นี้กลับสามารถสั่งคนในวังให้จัดการไปรายงานได้
เหตุใดอันอ๋องถึงอยู่ที่นี่
เสนาบดีทยอยมาถึงก็กระซิบถามกันด้วยความแปลกใจ
ก็คงมาเพราะเรื่องสกุลยูนั่นแหละ
ชายชรากดเสียงลงไม่พอใจเล็กน้อย
สกุลยูเป็นแค่ตระกูลฝ่ายมารดาจำเป็นที่เขาจะต้องออกหน้าช่วยเหลือถึงเพียงนี้เชียวหรือ หากตระกูลยูทำผิดจริงนี่มิใช่ว่าจะเกี่ยวกับอันอ๋องด้วยกระมัง ท่านอย่าพูดอะไรให้มากนักเลย ข้าพูดความจริงแล้วดูแขนข้างนั้นของเขาสิ
แม้จะเป็นเสียงกระซิบแต่ในฐานะผู้ฝึกยุทธอันอ๋องย่อมได้ยินเสียงพูดของพวกนั้นแผ่นหลังของเขาแข็งทื่อขึ้นสีหน้าก็ดำทะมึนแต่ไม่อาจเอ่ยคำไหนแก้ต่างออกมาได้ทำได้เพียงนั่งนิ่งอยู่อย่างอดทน
ไต่เท้าเนี่ยฮองเฮาให้สภาขุนนางเข้าไปได้เลยขอรับ ขอบใจมาก
เนี่ยเถียนชิงมอบรางวัลให้ทหารยามแล้วผายมือให้ผู้อาวุโสทั้งหกคนเดินนำเข้าไป อันอ๋องเห็นตาแก่พวกนั้นผ่านประตูเข้าไปได้ก็ยิ่งโกรธจนหน้าแดงแค่พวกไพร่ชั้นต่ำฮองเฮากลับให้หน้าพวกมันในขณะที่เขาเป็นถึงอ๋องกลับต้องนั่งรอเศษความเมตตาอยู่ที่นี่นี่มันเป็นการจงใจเหยียดหยามกันชัดๆชายหนุ่มทุบพื้นไปทีนึงเพื่อระบายความไม่พอใจ
เหลียวฮองเฮาให้คนของสภาขุนนางเข้าเฝ้าฝ่าบาทโดยไม่คิดปิดบังผู้อาวุโสทั้งหลายจึงได้เห็นว่าฮ่องเต้ยังมีพระชนชีพอยู่เพียงแต่ไม่ฟื้นขึ้นมาเท่านั้น เมื่อครู่ก่อนเข้ามาที่ตำหนักเฉียนชิงกระหม่อมพบอันอ๋องกำลังคุกเข่าอยู่หน้าประตูวัง มหาเสนาบดีเฝิงนับว่าอาวุโสที่สุดในหมู่เสนาบดีไม่ว่าจะพูดอะไรแม้แต่ฮ่องเต้ยังไว้หน้าเขาสามส่วนดังนั้นครั้งนี้เสนาบดีทั้งหลายจึงตั้งใจให้เขาเป็นคนปรามเหลียวฮองเฮา
อันอ๋องมีน้ำใจต่อญาติมิตรเป็นเรื่องน่าชื่นชมแต่คดีร้ายแรงเช่นนี้ไม่ใช่ใครจะพูดอะไรก็ได้เหลียวฮองเฮาเอ่ยอย่างใจเย็นไม่รู้สึกสะทกสะท้านหรือใส่ใจความในของมหาเสนาบดี ถึงอย่างนั้นในฐานะมารดาฮองเฮาก็ไม่น่าปล่อยให้ท่านอ๋องต้องนั่งอยู่เช่นนั้น เพราะข้าเป็นมารดานอกจากรักถนอมเขาแล้วยังต้องสั่งสอนเขาให้รู้จักดีชั่วและแยกแยะให้เป็นยิ่งยามนี้ฝ่าบาทประชวรไม่มีคนสั่งสอนเขาให้เด็ดขาดจะปล่อยให้หลงระเริงตามใจเกินไปเพราะตำแหน่งอ๋องย่อมไม่เหมาะสมแน่ท่านมหาเสนาบดีเห็นด้วยหรือไม่ ในฐานะบุตรย่อมต้องฟังคำสอนของบิดามารดาเป็นธรรมดาผู้คนอยู่ในฐานะไหนมีบทบาทเช่นไรย่อมต้องรู้ตัวเองมารดาเลี้ยงดูบุตรสนใจดูแลบ้านเรือนนับเป็นธรรมเนียมที่ปฏิบัติกันมาช้านานจะมาเปลี่ยนแปลงเอายามนี้คงไม่เหมาะสม เมื่อนางคิดจะใช้ธรรมเนียมมาปิดปากเขามหาเสนาบดีก็มิใช่คนเขลาที่จะยอมจำนนทั้งยังฉลาดพอที่จะสาวลึกถึงธรรมเนียมที่เหมาะที่ควรในการจะกล่าวโทษพฤติกรรมของฮองเฮา
ปลดล็อกตอนต่อไป ฟังต่อทันทีไม่ต้องรอ สมัครสมาชิกพรีเมียม ทำตามคลิปนี้ได้เลย หากยังไม่สะดวกสามารถสนับสนุนด้วยการกดไลค์ กดติดตาม และคอมเมนต์ให้กำลังใจเด็กหญิงนิยายแทนได้นะคะ